เอาละครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น mod vs Cassandra นะฮะ ซึ่ง Cassandra เนี่ยเป็นเพื่อนกับ Pico นะฮะ การปรากฏตัวของน้องเขาเนี่ยปรากฏในครั้งแรกใน mod ที่ชื่อว่า Pico School นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะฮะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คลิปนี้กันก่อนเลยก็ได้ครับ ขอกำลังใจก่อนเลยดีกว่า ฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนที่พี่ลงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับทุกคนเลยนะ มา มาทักทายกันได้เสมอนะฮะ พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆที่ทางผู้พัฒนาเขาใส่ไว้นะครับ เขาบอกว่าตัว Cassandra นี่ฮะมีความหลังกับ girlfriend นะฮะ เป็นความหลังอะไรเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องรายละเอียดกันในคลิปกันเลยนะครับไปซึ่งทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าสำหรับ mod นี้นะครับเขาสร้างมาให้ Cassandra เนี่ยเป็นเหมือนพี่สาวของ girlfriend นะฮะไม่รู้พี่สาวหรือน้องสาวนะนะแล้วก็พยายามมาบอก boyfriend นะครับว่าอย่าไปเชื่อ girlfriend นะครับเอาละแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไป let's go เออเออเอาว่ะเออช่วงนี้กำลังเริ่มมีเด็กๆบางคนมา discredit พี่นะฮะหาว่าพี่ไม่ได้เล่นเองมั่งหาว่าพี่โกงอย่างนั้นอย่างนี้มั่งพี่ก็ไม่เข้าใจนะคนพวกนี้ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าพี่ก็จะมาเล่นให้น้องๆทุกคนดูเหมือนเดิมนะฮะความจริงยังไงก็คือความจริงนะครับเออโอ้ยเฮ้ยทำไมนายเดินไม่ดูทางฮะเจ้าเด็กบ้าเหมือนโดเหมือนเหมือน boyfriend มาเดินชนนะฮะอะไรประมาณนั้นนะอ่ะนายเกือบจะชนฉันตกไปที่ถนนแล้วนะ <laughs> boyfriend ตัวเล็กแค่นี้ชนเขาตกไปได้ด้วยเหรอบีบบีบเอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ เอ๊ะเอ๊ะอะไรก็ตามขอให้มีความสุขแล้วกันนะวันเนี้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่บีบบอ่าว่าไงนั่นมันเด็กผู้หญิงคนนั้นน้องสาวเหรอบีบฮะเธอหนังตัวดี <laughs> หยาบคายนะฮะอย่าไปเลียนแบบเขานะครับโหหยาบนะเนี่ยไอเด็กผู้หญิงคนนี้นี่มันข่าวร้ายเลยนะบีบ๊อบสกีบ๊อบอะไรวะมาถึงก็ด่าเอาด่าเอาแรปเปอร์โทเหรอโอ้ยไม่ได้ทำเรื่องนี้มานานมากแล้วเนี่ยอ่าถ้างั้นเจ้าเด็กผมฟ้าฉันจะทำให้แน่ใจนะว่านายเข้าใจเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าลูกศรมีหมุนๆด้วยเอาว่ะพี่สาวของ girlfriend นะฮะมาแล้วเออไม่รู้เป็นพี่สาวแท้ๆหรือเปล่าเนอะเออเนื้อเรื่องน่าสนใจน่าสนใจไป let's go เออเออกดพลาดให้ดูนะนี่กดให้ดูน้องบางคนชอบบอกว่าพี่ใช้บอทหรือเปล่า <laughs> กดให้ดูเนี่ยเออไม่ได้ใช้บางทีก็ปวดหัวนะ <laughs> เออไม่ได้ใช้บอทนะฮะ เอ้ยเสียงน่ารักดี เอ้ยเพลงน่ารักดีนะ เออ ตาเหลือกได้อีก <laughs> เอ้ยเขาทำดีนะครับ พี่ว่าโอเคเลยล่ะ เออ come on yeah เออ เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าเสียง Cassandra เป็นอย่างนี้ เหมือนใน mod Pico School เสียงเป็นอีกแบบหนึ่ง เออ อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวเต็มของ Cassandra โดยเฉพาะเลยนะฮะ พี่ว่าทำเจ๋งดีนะ ดูไอคอนด้านล่างดิ ไอคอนด้านล่างก็เท่ดิ ฉากก็เป็นฉากของปิโก้เลยนะ เออ เข้าใจทำดี เอ้ย มีเสียงกระดิ่งเลิกเรียนด้วย อ่ะ ไปต่อเลย บีบบเป็นไงล่ะ เราเทพเปล่า ฮึ นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ไอ้ little shit <laughs> น้องสาวโง่ๆของฉันนั่นมันเป็นตัวเลือกที่แย่มาก เธอจะหลอกใช้นายไปเรื่อยๆนะ สกีบับบับปิ๊บปิ๊บ big boobs ฮะ หน้าอกใหญ่เหรอ หวังว่านายจะรู้นะ ว่าเธอแอบยัดมันเข้าไป <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ mod สำหรับเด็กแล้วนะ <laughs> โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ฉันพยายามจะเตือนนายต่อเนื่องนะ แต่ว่านายนี่ก็ไม่ยอมฟังฉันสักที เธอคนนี้มันเป็นตัวดี รู้ไหมนางตัวดี น่ารังเกียจ เน่า ขยะแขยง เป็นเด็กเอาแต่ใจที่ทำอะไรก็ตามเพื่อตัวเอง แล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ทำไมพี่ถึงนึก พี่นึกถึง mod ทาบิเลยนะ ที่แบบ girlfriend ไปหลอกใช้ทาบิอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวเนื่องกันไหมเนี่ย บีบุ๊บ เอ่อ boyfriend บอกรู้แต่ girlfriend สวยน่ารักอ่ะ ฉันชอบ เออ <laughs> คำแปลพี่แปลมั่วๆเองนะฮะ เพื่ออรรถรสนะครับ อย่าไปคิดมากนะ เอ่อ ถ้างั้น <laughs> ถ้างั้นก็เชิญโง่ต่อไปแล้วกันมา
Three, two,
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ลูกศร ทำไมลูกศรเป็นงั้นน่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ เห็นลูกศรฝั่ง Cassandra ป่ะครับ พอกดปุ๊บมันเด้งขึ้นไปอ่ะ <laughs> เออ เออ มาเลย ก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบ เออ เพลินๆดีนะ เพราะว่าพี่ว่าเขาทำตัวละครได้เจ๋งดี เออ มาเลย เออ เอ้ย เอาว่ะ เออ <laughs> เออ เพลงก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ โอเคอยู่นะ มันมีรัวๆแค่เป็นบางช่วงเฉยๆนะ แต่มันก็อย่างน้อยก็มีเวลาให้เราพักหายใจนะ Cassandra น้องๆทุกคนครับเออถ้าเกิดใครมีข้อมูลของ Cassandra เพิ่มเติมก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ซึ่งพี่ไปดูใน Funkipedia นะฮะ ข้อมูลของน้องเขาค่อนข้างเยอะ เอ้ย ตัวอะไรอะ แปลงร่างเหรอ ไม่ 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 นายนี่มันเป็นเด็กหัวดื้อจริงๆนะฮะ boyfriend นายนี่ไม่ไม่พยายามทำความเข้าใจอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ตลอดชีวิตของฉันที่ผ่านมาเนี่ย ฉันก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็พยายามจะเป็นคนปกติคนหนึ่ง ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันถึงแย่ มันถึงเน่าเฟะได้ขนาดนี้นะ ฉันพยายามที่จะบอกเธอ ฉันพยายามที่จะบอกทุกคน แล้วไม่มีใครฟังฉันเลยสักคน ไม่มีใครสนใจเลยในจุดๆนี้ แล้วก็นะ Girlfriend เนี่ยก็จะพยายามใช้นายแล้วใช้นายเล่าใช้นายเพื่อประโยชน์ของเธอเองจนกว่าวิญญาณของนายจะถูกดูดไปจนหมดสิ้น โหดไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนกับวิญญาณของฉันที่ถูกดูดไปหมดแล้วนะ เอาว่า นี่ก็อีกคนหนึ่งที่มาแก้แค้น Girlfriend เหรอเนี่ย เธอคนนี้เนี่ยนี่มันโหดร้าย เธอมันโหดร้ายมาก โหดร้ายจริงๆ มากมากมากเลย เออบีบพูดจบยัง <laughs> เออฉันแค่ เธอ เออ เออ ไม่ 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 สับสนเลยในชีวิตตัวเองไหม <laughs> เป็นไบโพล่าเหรอ Cassandra โอ้โหไม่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 โอเคเหนื่อยละ โอเคพอแล้วเออพอได้แล้ว พอพอ ให้กูเล่นเพลงสักที โอ้ยโทษโทษโทษให้พี่เล่นเพลงสักทีได้ไหมเนี่ย จะจุดจุดจุดไปถึงไหน มอดนี้กวนประสาทมากเลย นายนี่มันไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลย ฉันไม่สามารถทนต่อไปอีกได้อีกแล้ว บีบปีบเมื่อไหร่จะ rap battle วะ ทำไมนายไม่ออกไปจากที่นี่สักทีอะ <laughs> ปล่อยเธอไป เอ้ย ตัวละครใหม่มาละ หรือว่าเป็น Cassandra ที่มันแปลงร่างวะ เอ้ย ลูกศรมีหมุนๆด้วย boyfriend มีเหงื่อตกนะครับ แต่ girlfriend เมื่อกี้มีโบกไม้โบกมือด้วยนะ Cassandra มีตาแบบแสงๆด้วยนะครับ พี่มองว่าอันนี้น่าจะเป็นร่างสุดยอดของ Cassandra แน่นอนนะฮะ แปลงร่างเป็น เป็นอะไรวะ มดเหรอ มดมั้ง เออ Cassandra จริงด้วย ยังเป็นเสียงของ Cassandra อยู่นะครับ เป็น Ant-Man นะ <laughs> เพลงก็เพลินๆเพราะๆดีนะครับ พี่ว่าใช้ได้เลยนะ เออ เอ้ย ได้อยู่นะ เอ้ย ทำเพลงดีนะเนี่ย เออ มาดิครับ ไอเอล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  <laughs> เออ มา ได้อยู่ได้อยู่ เออ เออ โอ้ย พลาดตัวสุดท้าย เขาแบบห้อยไม้กางเขนกลับหัวด้วยนะครับทุกคน ทุกคนรู้ความหมายของไม้กางเขนกลับหัวป่ะ ไม้กางเขนกลับหัวเนี่ยมันเป็นความหมายของปีศาจนะฮะ เออ เขาก็เข้าใจเอามาแขวนนะ แบบ น่าจะสื่อความหมายประมาณว่าเป็นปีศาจแน่ๆเลย ที่แบบโดนปีศาจครอบงำไปแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับ girlfriend นะ เหมือนโดน girlfriend หลอกใช้อะไรอย่างงี้ เนื้อเรื่องประมาณนั้นนะฮะ เออก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod Cassandra เวอร์ชัน Hard นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ Cassandra เวอร์ชันนี้ พี่มองว่าเขาก็ทำดีใช้ได้นะ ถือว่าสนุกดีนะฮะ เห็นป่ะ มีกิฟติดผมเป็นรูปไม้กางเขนกับหัวไม้กางเขน <laughs> เป็นรูปไม้กางเขนกับหัวด้วยนะฮะ อย่างที่พี่บอกนะฮะ มันหมายถึงปีศาจนะครับ หรือ demon นะฮะ แต่ว่าสังเกตดีครับขวาบนเนี่ย มันชื่อ มันชื่อตอนว่าตอน Sadist Sister นะฮะ แปลว่าเป็นเหมือนน้องสาวหรือพี่สาวซาดิสนะฮะ น่าจะเป็นพี่สาวซาดิสนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่บอล AlmondBON นะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนพี่มากกว่านี้ก็อย่าลืมกดแชร์ช่วยกันแชร์ด้วยนะ แชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวพบกันต่อที่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ โชคดีครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเหมือนเดิมนะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ